เพลงวันพระต้องเข้าวัดทำบุญร้องโดยเด็กชายชาตรี รังสีมณีรัตน์ วัดป่าเลไล
และกับผมเด็กชายโกวิทนาคบุญมา วัดป่าเลไล
ประพันธ์โดยพระครูพิพัฒน์วุฒิกร วันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เชิญมามาทำบุญกัน ถึงวันพระนั้นต้องมาทำบุญ ชวนญาติชวนมิตรเกื้อหนุนไว้เป็นต้นทุนก่อนจากโลกไป พระศาสนากำลังเจริญ ถึงวันพระอย่าเมินมาทำบุญกัน ญาติทั้งหลายจากไปหลายท่าน เมื่อถึงวันพระนั้นควรมาทำบุญ อย่าตายไปไม่บ่นว่าพวกลูกหลานเรานะทำไมไม่มาทำบุญ
บ้านเรามีคนเยอะจังชื่อเสียงก็ดังไปทุกถิ่นที่ วันพระเป็นวันสำคัญต้องเตรียมอาหารนั้นไปวัดทันที แต่งตัวตามยุคสมัยแล้วรีบเดินไปเข้าวัดทันที จงรีบทำบุญเอาไว้ผลบุญบันดาลให้เป็นคนมั่งมี อยากได้อะไรจะได้ไม่ขาดได้สมความปรารถนาทุกปี เวลาให้ทานต้องตั้งจิตมั่นให้พวกเรานั้นต้องมีจิตใจดี
มาทำบุญกันนะ หากเกิดชาติหน้าจะได้มั่งมี อนาคตจะเป็นอะไร เวลาทำบุญไว้ปรารถนาสิ่งดี ใครไม่ทำบุญไม่ว่ากัน เราอยากได้บุญนั้นต้องรีบทำความดี เชิญมามาทำบุญกัน ถึงวันพระนั้นต้องมาทำบุญ ชวนญาติชวนมิตรเกื้อหนุนไว้ เป็นต้นทุนก่อนจากโลกไป อยากมีความเจริญถึงวันพระอย่าเมินเข้ามาวัดทันที ทำจิตใจให้ตั้งมั่นแล้วเชิญชวนกันไปวัดใกล้ๆนี้ คนโบราณนั้นสอนว่าถึงวันพระนั้นนะต้องเข้าวัดทันที
วัดเรานั้นน่าอยู่จังน่าเข้าไปนั่งสมาธิทุกที่ โบสถ์ศาลาดูสวยจังส่วนพระเณรนั้นก็ต้อนรับอย่างดี หลวงพ่อวัดเราชื่อเสียงดังลั่นคนรู้ทั่วกันหลวงพ่อท่านเทศดี คนเข้าวัดไม่เคยขาดต่างก็มุ่งเข้าวัดเพื่อทำความดีสถานที่ก็ดูสะอาดพระปูเสือปูสาดดูเรียบร้อยดีเมื่อรับศีลตั้งใจให้มั่นฟังเทศฟังธรรมแล้วจากจิตใจดี ชวนกันไปวัดกันนะเมื่อไปเกิดชาติหน้าแล้วรวยกว่านี้ อนาคตยังยาวไกลถ้าต้องการจะสบายก็ต้องทำดี ชาตินี้ไม่สบายไม่สำคัญแต่ชาติหน้านั้นจะต้องดีกว่านี้
เพลงมาเรียนบาลีประพันธ์โดยพระครูพิพัฒน์วัดป่าเลไลขับร้องโดยเด็กชายโกวิทนาคบุญมา
เด็กชายอนุสรณ์ อ่อนอินทร์
เด็กชายสถาพรเสือน้อย ชั้นป ห้า วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มาเรียนมาเรียนบาลีอยากได้ดิบดีมาเรียนบาลีกัน รวมจิตผูกมิตรสัมพันธ์เรามาร่วมกันมาเรียนบาลี ศาสนากำลังเจริญจบป หก แล้วเชิญมาเรียนบาลี คนไทยจิตใจตั้งมั่นชวนลูกชวนหลานให้มาเรียนบาลี ศาสนาจะคงมั่นคนรู้ทั่วกันว่าต้องมาเรียนบาลี